สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจลนะคะใน Jell Story อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจลก็มีของจะมารีวิวนะคะเป็นแป้งนะคะจาก Covermark ค่ะ รุ่นที่เจลได้มานะคะ ชื่อว่า Covermark Finishing Powder เอส เจ คิว นะคะ เบอร์ วาย สาม นั่นเองนะคะ อันนี้เจลซื้อมาในราคา สองร้อยสิบสาม บาทนะคะ เป็นราคาที่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆอยู่ที่ราคา สามร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อยสามสิบ เนี่ยไม่แน่ใจ ก็ลดเหลือมาอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม บาทนะคะ แป้งตัวนี้นะคะ จริงๆเนี่ยเป็นแป้งที่ไม่ได้โปร่งแสงนะคะ เป็นแป้งที่มีสีหน่อย แล้วก็สีที่ได้มาเนี่ยมันจะออกแบบสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ตัวแป้งเนี่ยอันนี้คือเจลใช้จริง แล้วก็แบบตัวติดทั้งวันเลยเนาะ ก็มันจะเป็นแป้งแบบสำหรับทาหลังรองพื้นเหมือนเป็นแบบ finishing powder ให้แบบรองพื้นมันเซ็ตตัวค่ะ มันเหมาะมากเลยสำหรับคนที่แบบมีผิวสีแทน ผิวสีคล้ำ แล้วก็แบบผิวสีโทนเหลืองอะเนาะ อย่าง อย่างสี วาย สอง เนี่ยจะออกเป็นแบบสีโทนชมพู แล้วก็ วาย หนึ่ง เนี่ยจะเป็นแบบสีแบบขาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ถ้าใครอยากลองดูของ Covermark เนี่ย เจลว่าเป็นแป้งฝุ่นที่แบบราคาไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่แบบเบาสบายหน้าค่ะ อย่างตัว Covermark เนี่ยตอนเราซื้อเนี่ยเขาไม่ได้ให้ตัวพัฟมาเนาะ ถ้าใครจะซื้อพัฟของ Covermark เนี่ยต้องซื้อแยกนะคะ ราคาประมาณ ห้าสิบเก้า บาทมั้ง เจลไม่ค่อยแน่ใจ แต่เจลแบบมีพัฟอยู่แล้ว เจลใช้ของแบบเมจิกอะค่ะ อันนี้ก็คือมันพอดีเลยที่เจลซื้อมา ตัวเนื้อเนี่ยมันจะให้แบบผลิตภัณฑ์แบบสีเหลืองแบบเนี้ย เนี่ยพอทาไปแล้วมันแบบ มันเหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ในคลิปมันเหลืองไหม แต่ว่าเจลทาไปที่หน้าเนี่ยมัน มันเหลืองเลย แล้วก็ให้ความรู้สึกที่เหมือนแบบเบาหน้าค่ะ ไม่ได้หนักหน้า มันเป็นแป้งฝุ่นที่แบบคุณภาพดีอ่ะ อืม เจลก็เลยอยากจะเอามาให้แบบเพื่อนๆได้ดูกันอ่ะเนาะ มันเป็นแบบของที่มัน จะรู้สึกว่า มันเป็นของที่เหมาะสำหรับคนแบบผิวสีแทนอ่ะ เพราะว่าคนที่ผิวสีแทนส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกสีค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะแป้งฝุ่นเนี่ย ถ้าเป็นแป้งฝุ่นที่มีสีเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบลำบากเราในการเลือกสี แป้งสักตัวหนึ่งอะเนาะ อย่างที่บอกไปนะคะ แป้งตัวนี้เนี่ยมันให้ความปกปิด ปกปิดแบบปกปิดเลยอะ ปกปิดดี แต่ว่าก็ไม่ได้เท่ากับแป้งผสมรองพื้นที่มันจะแบบ coverage มากกว่านั้น มันจะให้ให้อารมณ์แบบธรรมชาตินิดนึง ด้วยความที่มันเป็นสีเหลืองเนี่ย พอเราเกลี่ยให้เข้ากับใบหน้าเนี่ย มันก็ทำให้สีรองพื้นกับกับสีแป้งเข้ากัน แล้วก็แบบเซ็ตตัวแบบดีมากค่ะ อืม และที่สำคัญคือเขาให้แบบมาเยอะมากอะ ตัวนี้เขาให้ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ สามสิบ กรัมเลยนะ เจลว่าเยอะพอๆกับแป้งฝุ่นของพวกเอ่อ Laura Mercier เลย แล้วก็แบบราคาก็แบบถูกกว่าแบบ สองสามเท่าตัวมันมันโอเคอะเนื้อมันก็แบบละเอียดอะแล้วก็มันคุ้มค่านะสำหรับการที่เราจะเลือกใช้แป้งฝุ่นสักตัวเนาะอันนี้ก็แบบเหมาะสำหรับนักศึกษาหรือคนที่แบบเพิ่งเริ่มหัดแต่งหน้าอย่างเงี้ยเจว่าซื้อตัวเนี้ยมาแบบคุ้มมากอะที่สำคัญเนาะตัวเนี้ยเขาบอกว่าผลิตที่แบบประเทศญี่ปุ่นเลย ซึ่งคุณภาพประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้เกแล้วมันก็ไม่ได้แบบแย่เลยอะถ้าใครไปซื้อที่เคาน์เตอร์ของของ Covermark เนี่ยมันจะมีแบบลดราคาอยู่เนาะตามแบบในห้างที่เป็นห้างเล็กๆเนี่ยก็จะมีหรือว่าตามห้างใหญ่จริงๆก็มีเคาน์เตอร์แบรนด์ของ Covermark อยู่เจว่าเป็นเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นแบรนด์หนึ่งที่แบบเจลชื่นชอบมากเลยเพราะว่าเจลใช้ตัวที่มันเป็น เอ่อรองพื้นของ Covermark เจลชอบแบบชอบมากอะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นตัวแบบแป้งฝุ่นก็เป็นอีกอันนึงที่แบบเหมือนแบบเป็นเป็น favorite ของเจลเลยอันหนึ่งที่แบบเจลใช้บ่อยแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมารีวิวให้คนผิวแทนได้ดูกันค่ะโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นแบบคลิปสั้นๆเนาะถ้าใครอยากจะติดตามเจลนะคะก็ตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Jell Story ดอท คอม นะคะหรือว่า Subscribe กันมาในนี้ได้เลยนะคะเจลก็จะมารีวิวของเรื่อยๆเนาะก็ก็แบบอันไหนที่แบบอยากให้รีวิวเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะโอเควันนี้เจลขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ